บ้านเฮาชีวิตที่มีความใส่กุ้งไว้จักที ประมาณนี้ครับให้เป็นไตกลางมันนะครับเนี่ยลงไปเลยเอาดีนะครับนี่ใส่ได้นะครับในซอยยังใส่ลงไปเลยครับเสียเลยปิมๆคือกันครับซักไปเลยครับตุยตุยกุ้งไปก้อยบ่นะครับยังหลายกว่าหมูอันนี้ครับนี่ ใส่แล้วบ่ก็ต้องตำแห้ง สวัสดีครับมาพบกับนัดนะครับช่องของบ้านเฮาชีวิตที่มีความสุขคือเก่านะครับ มื้อนี้นักก็จะมาใส่กุ้งนะครับแล้วก็ใส่จันนะครับใส่จันป่านะครับ อันนี้ทุเรียนนะครับทุเรียนปลูกไว้นะครับหอดบ้านครับ ทุเรียนปลูกไว้กำลังงามครับความเป็นตะเมืองนะครับเดี๋ยวเขามาใส่สระนี่นะครับนี่มาพอสระ เจ้าของนี่นะครับมาดูว่าจะมีกุ้งหลายกุ้งหน่อยชั้นใดนะครับ เราจะลองใส่กุ้งไว้จากหาบังนะครับหาหลังนะครับ เดี๋ยวมาติดตามว่าจะมีกุ้งเขาเพราะซ้ำใดนะครับ นี่ใส่เป็นบังกุ้งแบบนั้นนะครับผมอันนี้ไปซื้อมาจาก น้ำร้านค้านะครับ หัวอาหารนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับ ใส่เป็นหัวอาหาร ปลานะครับ เป็นหัวอาหารปลานะครับ ใส่ปริมาณซ้ำนี้นะครับประมาณนี้ครับให้เป็นก้อนใส่ยางหัดนะครับมันก็จะมีใส่กลางมันนะครับเนี่ย ใส่กลางนะครับใส่กลาง แล้วก็เอายางมาหัดใส่ตัวนี้ครับ นะครับหัดไว้นะครับบ่ให้มันหลุดลงไปข้างใต้ถ้ามันหลุดลงไปก็ พักแล้วมันกับบ่อันนั้นนะครับแต่ว่าอยู่ข้างในเขาก็ใส่เป็น ก้อนหินนะครับก้อนหินก้อนหนักๆจักหน่อยนะครับท่วงเอาไว้นะครับ ประมาณซ้ำนี้ครับ ท่วงเอาไว้นะครับท่วงข้างในนะครับใจกลางมันนะครับให้มันมีความหนักลงไป ใส่ลงไปเลยครับอันนี้มันเป็นก้อนเก่านะครับ มัดใส่กับตัวนี้ มัดลงไปเลย โอเค นะครับเก็บงานเวลาเขาก็วางลงไปครับ เอาสีอยู่ประมาณนี้ ให้มันอยู่ใกล้ๆปากมันค่อยจะเข้าดีนะครับนี่ ใกล้ๆกับปากขวดโคกที่มันเป็นหูข้างเขานี่ครับ หูข้างเขาซึ่งเป็น โอเค หลังจากนั้นเขาก็ใส่ป้อนลงไปในตัวของอันนี้ประมาณ 10-20 ก้อนนะครับป้อนลงไปน้ำเนยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ หูดเสือกไว้นะครับนี่เสือก มัดไว้น้ำเนยนะครับ โอเค นี่คือเซ็ตนะครับเซ็ตนี่พร้อมที่สิใส่ได้นะครับ นี่ครับนี่ มาทากินหัวอาหารครับโดยเฉพาะนะครับ บ่ทันได้ซอยหยังแต่ว่าก็สิกินหัวอาหารโดยเฉพาะ โอเค มันลอยนะครับลอย เดี๋ยวนะครับใส่เงียให้มันเสร็จเป็นคู่บังนะครับ แล้วเราก็จะมาติดตามรุ่นกันว่ามื้ออื่นสิได้กุ้งไปก้อยบ่นะครับ ก้อยกุ้งเต้นนะครับ ใส่ลงไปกาประมาณเอานะครับ กับบ่เฮ็ดก้อนใหญ่คันก้อนใหญ่หลายมันก็เหลือนะครับคันน้อยหลายมันก็ส่งเข้าหน่อยนะครับ ใส่ลงไปในบังน้ำนะครับ ใส่ลงไปในบังน้ำโอเค หาก้อนหินมาใส่นะครับใส่ลงไปนี่เลยครับ เพิ่มหัวหันอีกน้อยหน่อยก่อนนะครับ โอเค หัดด้วยยางเหมือนเดิมครับ หัดด้วยยางเหมือนเดิมนะครับ มาทดสอบกันนะครับว่า สระนี่มันมีกุ้งบ่นะครับ เพราะว่าเป็นสระเจ้าของนะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่กุ้งนะครับ บ่ค่อยได้ใส่กุ้งโดนๆครับเป็นปีนะครับ อาจจะได้ใส่เทียนึงตัวนี้น้ำมันมันบ่ดีหน่อยนะครับผมก็เลยใส่ยางนะครับ ใส่ยางมาต่อ เอายางครับ เพราะว่าซื้ออันบังเนี่ยมาแต่โดนแล้วนะครับบางทีหนูกัดนะครับไม่ได้ค่อยได้ใส่งานมันครับ โอเค ต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวเรามาตามติดตามรุ่นกันนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับหาบังนะครับใส่หัวหานเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็มามัดปากนะครับมัดปากเลยโอเค นะครับ ปาก เอามัดบ่ได้นะครับเดี๋ยวเวลากุ้งมันเข่านะครับ มันจะไต่ขึ้นมาปากส่วนมากนะครับ มันก็จะออกทางนี้เลยโอเคนะครับ เดี๋ยวหลังแรกนะครับ เราจะใส่ไว้ มุมทางนั้นนะครับมุมทางนั้น ใส่ลงไปแล้วครับพี่น้องว่าแต่มันบ่กิ่งลงในน้ำเขาก็ พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ให้มันอยู่ใกล้ๆเตรียมน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ กุ้งเขาค่อยจะเข้าดีนะครับแต่บ่รู้ว่าสารนี้มันมีกุ้งหลายกุ้งหน่อยนะครับเราต้องมาเบิ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามหลังต่อไปครับ หาน้ำเมืองฟางที่มันเป็นตะไคร้ได้นะครับ โอเค นี่ก็สั้นอยู่นี่ครับข้างใต้นี่สั้นนะครับน้ำลึก หันใส่หาดีๆโอเค โอเคครับผม เสร็จอีกบั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวจะได้ใส่ไม้มาดักไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อมันกลิ้งลงไปนะครับ กลิ้งลงไปในน้ำนะครับ เสียเลยเด้อครับ บั้งกุ้งเขา ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เปียมๆ นี่ก็ได้ครับ ให้มันเปียกจำนี่สิก็ได้ จงหัวอากาศไปหายใจจักหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ใส่ยากนะครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับ ในดินเลยครับ อ๋อ อันนี้มัน โอเค ตัวนี้ใส่อยู่หม่องนี้เลยครับนี่ หกๆ นี่ครับ มันสิแก้วบ่นะครับ นี่ หกๆ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแก้วบ่นะครับ ใส่มันปิ่มๆ คือกันครับ ให้น้ำมันใกล้ๆ คอ โอเคครับ หลังสุดท้ายของเราครับ โอ้ น้ำเขาในเกือบบูดครับ หนาวครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวลู่ฝนเลย ตัวนี้ก็ใส่ประมาณนี้แหละครับนี่ อยู่หัวมุมนี่ครับ ใส่หมดเลยนะครับ ใกล้กันก็บ่เป็นหยังหรอกครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหาไม้มาสักนะครับ สัก วิธีการสักไม้บ่ให้บั้งมันไหลลงไปนะครับ สักไปเลยครับ กันซื่อๆ นะครับ สักกันซื่อๆ นี่ครับ บ่มีหยังมากครับ กันไว้นะครับ จักอันก็ได้ครับ สองอันก็ได้ ตามความมั่นใจนะครับ เผื่อมีอีหยังมาติงนะครับ เอา ทางใหญ่มันบ่เข้า โอเค โอเคพี่น้อง โอเคครับ อันนี้บ่เป็นหยังครับ อันนี้มันบ่ได้อยู่เลิกปานใดครับ บางนี่สักเนี่ยนะครับ เผื่อมันกลิ้งลงไป ตัวนี้มันสิสั้นแน่นอนนะครับ สระมันอยากค่อนข้างสั้นนะครับ โอเค ใส่เสร็จเรียบร้อยครับเมื่อกี้ครับ เหลือสุดท้ายนะครับ สุดท้าย เดี๋ยวหาไม้มาสักในจักหน่อยนะครับ บ่ค่อยได้ซื้อกุ้งกินนะครับ ก็คือใส่มากินแล้วก็โดดๆ มาใส่เทื่อนะครับ แต่ว่าปีนี้แทบสิบ่ได้ใส่นะครับ เพิ่งมาใส่นี่ครับ ครั้งแรกนะครับ กันไว้ โอเคครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามว่าเราสิได้กุ้งไปก้อยบ่นะครับ ยามมื้อเช้า โอเคครับ หนึ่งครับพี่น้อง กำลังอายนวล อายนวลนะครับ ใส่เขานะครับ ว่าจะกินกับก้อยกุ้งนะครับ โอเค ครับสวัสดีครับนะครับมื้อนี้เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามายามนะครับบังกุ้งกันนะครับ กับจันนะครับแต่ว่าสิยามบังกุ้งก่อนเดี๋ยวจันค่อยลงมายามอีกรอบที่สองนะครับ โอ้จันกับลันเด้อพี่น้อง นะครับ จันลันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปยามกุ้งก่อนนะครับเดี๋ยวมึงกุ้งก่อน นี่ ก็พอเขาอยู่พี่น้อง หลังที่หนึ่งนะครับ โอ้หลังที่สองกับพอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ โอ้ ก็ว่า สามหลังที่สามของเขา โอ้กับพอได้คือกันพี่น้อง ซ้ำกันเลย ซ้ำกัน เป็นหลังที่สี่ โอ้บางนี่หลายกว่าหมู่ ขอท่าพี่น้อง โอ้ โอ้จันอันนั้นก็ลั่นกันเลยเนาะ อันนี้ก็ลั่นอ้าว เดี๋ยวเขาไปเอากุ้งขึ้นไปไว้ก่อนนะครับ เอ๊ะวันนี้มาอยากกุ้งก่อน โอ้หอขอท่าอยู่พี่น้อง กุ้ง ถือว่าได้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาไปไว้ก่อนนะครับ พี่น้องนะครับเอาเบิ่งหลังที่หนึ่งของเขานะครับ ว่าได้หน่อยได้หลายสมัยนะครับหมานบ่ กุ้งนะครับกุ้งนะครับไว้เดี๋ยวไปจะก้อยกุ้งเต้นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเอา หัวอาหารมาอย่างน้อยครับ บางหัวอาหารเขานะครับ โอเคครับ โอ้ นี่ครับ ถือว่าได้นะครับนี่ สีซ้ำมันก่อนครับ ที่หนึ่ง บางที่สองครับ บางที่สอง พี่น้อง สูสีกันครับ ตอนอยู่ดาก ครับ โอเค เทใส่ตัวนี้เลยนะครับ ลงบังที่3ครับ ได้ประมาณสักนิดละพี่น้อง สูสีกันนะครับ บังที่4ของเขาครับ บังนี้อยู่หม่อง6-6นะครับนี่ส่งได้หลายกว่าหมู่นะครับ ได้ตัวใหญ่นะครับ ดูครับ กับบังสุดท้ายนะครับบังที่5นะครับ นี่พี่น้องสูสีกันนะครับบังนี้มาด้วยกัน โอเคครับ โอเคครับมัดเสร็จเรียบร้อย มาเบิ่งในภาพรวมกันนะครับ นี่ มือคนนะครับกับกุ้งนะครับ มือบักใหญ่นะครับ ของกุ้งได้โอ้หลายหลายพี่น้องถือว่าหลายนะครับนี่ แล้วเขาก็จะไปล้างน้ำออกที่นึงแล้วเขา เอามาก้อยนะครับก้อยกุ้ง ถ้ามันเหลือแม่ก็จะเฮ็ดเมนูทอดเป็นแผ่นแต่ว่าเดี๋ยวถ้าบางก่อนว่าจะ ได้จักเมนูนะครับบางทีก็อาจจะก้อยซื่อนะครับ ล้างกุ้ง วิธีการล้างนะครับใส่ตัวนี้นะมันมีหูนะครับบางทีมันก็สู้มันที่มันน้อยกว่าน้อยอย่างน้อยที่กุ้งมันกินออกไปแล้วมันก็จะรอดนะครับ แต่ว่าถ้ามันก้อนใหญ่เราก็เลือกออกจังซี่นะครับ โอเคครับ นี่เทลงไปละ ออกดากเลยนะ แล้วออกดากโอเค โอ้ถือว่าได้หลายว่าได้หน่อยเด้ ไก่ก้อยมันเนี่ย ใส่5บังหนึ่งไหม ก็ใส่10บังกลัว13 14บัง ได้หลายกว่านี้นะเว้ยเต็มซ้ำ พี่น้องวันนี้เขามาเฮ็ดก้อยกุ้งก่อนนะครับเดี๋ยวแม่เป็นคนเฮ็ดนะครับ ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ สาเฮาเนาะ มื้อเช้าบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้นะ ก้อยส่ำนี้ก็สงหลายนี่ครับพี่น้อง ออกมาได้เป็นจาน เหลืออยู่นี่มัน2จาน ก้อยใส่บักกอกเนาะยายหอมๆแซ่บๆกอกบ่มีนี่บัด <laughs> บ่หยัง ใส่พริก ใส่หยังผงชูรสว้าว มีผักแพรวพร้อม แพรวใส่ ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว ที่เหลือเฮ็ดหยังยาย ไป คั่วบ่อ๋อข้าวกุ้งไว้แต่กินกับตำบักหุ่ง แซ่บอยู่นั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวทอดเป็นแผ่นมันแซ่บมันว่ามันแซ่บ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเฮ็ดเมนูใหม่ แจ่วข้าวหยังใส่นะครับนี่ น้ำปลาเทใส่แล้วบ่ ยังเนาะโอเค โอ้ใส่น้ำปลาประมาณกะเอานะครับใส่หลายเค็ม กะเอาคันมันจางค่อยเพิ่มลงอีกจักหน่อยอ๋อแล้วก็ ตำเลยนะครับ แต่บ่ต้องตำแรงนะครับ ให้มันเป็นโตอยู่นะครับบ่แม่นตำจนมันแหลกนะครับ เอาแบบเข้าพริกเข้าเกลือแล้วก็เซาเลยนะครับเดี๋ยวเมนูนี้เป็นกุ้งเต้นแต่ว่ามันอาจจะบ่เต้นนะครับเพราะว่าผมบ่ กินดิบนะครับ ก็สิได้ไปคั่วอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูนี้นะครับ เดี๋ยวแม่เอาหม้อกระทะมาไปคั่วนะครับโอเค ยายกินดิบอยู่บ่ยายกินสุกเนาะ เพิ่นว่าพยาธิมันหลายนะครับ เพิ่นก็เลยกินสุกครับนิยมกินสุกแล้วแต่กี้นะตั้งแต่อยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นบอกว่ากินดิบนะครับกินดิบมาหลาย โอเคครับผม ครับผมโอเค ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะโดดหนีนะครับ เดี๋ยวเจอความร้อนมันจะโดดหนี ใส่น้ำบ่เนี่ย หน้าตากำลังเป็นตาแซ่บนะครับ อายมันฮวน ฝีมือแม่บัว แซ่บคือว่า สุกเสมอกันนะครับ คนตลอดเลยนะ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง ชิมได้ปะเนี่ย อะไร แหม กุ้งพี่น้อง ติดมาหลายตัวเกิน แซ่บ กลมกล่อมแฮงพี่น้อง อูมามิ อูมามิ โอ้ แซ่บแซ่บ ฝีมือแม่บัว อ๋อ เป็นแซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ ไอหวนๆ เลยครับ ก้อยกุ้ง แบบสุกนะครับ แบบสุก เน้นกินแบบสุกอย่างเดียว ทางนี้นะ เพราะว่าดิบบ่เคยกินนะครับ ครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของช่องนัดบ้านเฮานะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ